สวัสดีและทักทายเพื่อนๆที่ติดตามกันใน YouTube Channel ช่องวิเคราะห์ฟุตบอลวันนี้ by บอลเด่นนะครับ วันนี้วันศุกร์ที่ 24 มีนาคมมีทีเด็ดวิเคราะห์ฟุตบอลยูโร มาแนะนำเพื่อนๆอีกเช่นเคยวันนี้ให้กันทั้งหมด 8 คู่นะครับ ก็มีทั้งคู่ใหญ่คู่เด่นเป็นฝรั่งเศสกับเนเธอร์แลนด์ตี 2:45 แล้วก็มีคู่สวีเดนเจอเบลเยียมตี 2:45 เหมือนกันนะครับก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเราไปติดตามรับชมผลงานเมื่อคืนกันก่อนนะครับ VIP เราทำงานกันอย่างต่อเนื่องเข้าสู่วันที่ 4 แล้วนะฮะมาลตาสร้างปาฏิหาริย์นะครับทำคะแนนก่อนหมดเวลา 5 นาที จบที่สกอร์มาลตาแพ้2-1 กินเต็มไปนะครับแล้วก็มาต่อกันที่ผลงานอื่นอีกคู่ระหว่างคาซัคสถานพบกับสโลวีเนียนะครับคู่นี้สโลวีเนียบุกไปเอาชนะได้ด้วยสกอร์2-1 กินเต็มอีกคู่หนึ่งอีกคู่สโลวาเกียนะครับสโลวีเนียนะครับเมื่อกี้คู่นี้สโลวาเกียพบกับลักเซมเบิร์กผมให้ลองทีมเยือนไปนะครับแล้วก็เป็นไปตามคาดจบเสมอทำอะไรกันไม่ได้0-0 คู่นี้กินเต็มไปอีกคู่ส่วนนี้เป็นคู่ที่ผมเปลี่ยนใจกระทันหันต้องอาจจะขออภัยเพื่อนๆที่ไม่ได้อยู่ในกลุ่มนะครับคู่ระหว่างอิตาลีพบกับอังกฤษตอนแรกผมพูดในคลิปว่าเป็นเจ้าบ้านแต่เปลี่ยนใจในวินาทีสุดท้ายพอดูจากราคาที่มันไหลอยู่เจ้าบ้านไม่ไหวจริงๆเลือกมาเป็นอังกฤษราคาเสมอแล้วก็ไม่ผิดหวังนะครับ อังกฤษออกนำก่อน2ประตูก่อนจะโดนยิงตามมาเป็น 2-1 แต่หลังจากนั้นก็ทำอะไรกันไม่ได้ จบเกมอังกฤษกินเต็มนะครับอย่าลืมนะครับใครที่อยากได้ทัศนะดีๆ แบบนี้อย่าลืมแอดไลน์ @dd6789 เพิ่มเพื่อนกันมานะครับ ผมรอตอบทุกคนอยู่มีบอล VIP ดีๆ แบบนี้ให้เพื่อนๆทุกวันแอดกันมาได้นะครับ @dd6789 แล้วพบกันในไลน์นะครับส่วนวันนี้แนวทางเราจะไปทางไหนไปรับชมต่อกันได้เลยครับ เรามาเริ่มต้นคู่แรกที่คู่เด่นกันบ้างนะครับ วันนี้ฝรั่งเศสเปิดสตาเดียเดอฟรองก์นะครับพบกับเนเธอร์แลนด์ด้วย rate ที่เปิดมาครึ่งลูกนะครับเป็นฝรั่งเศสเจ้าบ้านต่อ แล้วก็มีเอเชียนกับราคาไหลไปเป็นครึ่งควบลูก over under อยู่2ลูกควบ2ลูกครึ่งนะครับ ในกลุ่มวันนี้มีไอซ์แลนด์เนเธอร์แลนด์ฝรั่งเศสกรีซแล้วก็ยิบรอลตาร์นะครับด้วย ranking อันดับที่3ของโลกมาพบกับอันดับที่6คู่นี้ก็เน้นเลยนะครับดูยากต้องเรียนตามตรงเพราะว่าเกมล่าสุดเนี่ย เจอกันเมื่อปี 2018 นู่นเลยนะครับยูฟ่าเนชั่นลีก เป็นเนเธอร์แลนด์เอาชนะ ฝรั่งเศสมาได้ด้วยสกอร์2-0แต่ว่าคู่นี้มีที่น่าสนใจคือ เมื่อไหร่ก็ตามที่เล่นที่บ้านฝรั่งเศสนะฝรั่งเศสเอาชนะเนเธอร์แลนด์ได้ทั้งหมดเลย แล้วเอเชียนคัพส่วนใหญ่เป็นฝรั่งเศสทำเงินได้ด้วยนะครับ เกมล่าสุด ต้องบอกว่าเสมออาร์เจนตินานัดชิงชนะเลิศ ในเกมบอลโลกมาสดๆเลยนะครับเมื่อวันที่ 18 ธันวาคมก็ย้อนกลับไปสักราวๆ 3-4 เดือน เป็นฝรั่งเศสเสมอมา 2-2 นะครับแล้วในรอบบอลโลกเนี่ยต้องบอกว่าฝรั่งเศสทำผลงานได้ยอดเยี่ยม คว้าที่ 2 มาอย่างน่าเสียดายนะครับ แล้วก็เอเชียนคัพส่วนใหญ่ทำเงินได้ด้วยเนาะ แล้วก็มีสถิติที่บ้านฝรั่งเศสต้องบอกว่าแทบจะไม่แพ้ใครเลยโดยเฉพาะอย่างยิ่ง 5 เกมที่ผ่านมานะครับชนะรวดเลย 10 นัดหลังสุดแพ้ 2 ครั้งที่เหลือชนะ ทั้งหมดเลยเอเชียนคัพส่วนใหญ่ทำเงินแล้วยิงเยอะด้วยนะครับ ทีมเยือนเนเธอร์แลนด์เองก็ถือว่าฝีไม้ลายมือ ได้ยอดเยี่ยมนะครับเกมบอลโลกก็ ไม่แพ้เลยนะครับแต่ว่าเข้าไปสู่รอบ ถ้าจำไม่ผิดนี่เนเธอร์แลนด์ น่าจะ เสมออาร์เจนตินานี่แหละแล้วก็ ลูกโทษหรือยังไงนะผมจำไม่ได้แต่ว่า ด้วย 5 เกมหลังสุดเนี่ยเนเธอร์แลนด์เองพวกเขาก็ไม่แพ้ใครเหมือนกัน ชนะเซเนกัลชนะกาตาร์ชนะสหรัฐอเมริกา 10 นัดหลังสุดเนเธอร์แลนด์ไม่แพ้ใครเลยนะครับเอเชียนนี่กับทำเงิน 7 นัด แล้ว over under เท่ากันอย่างละ 5 คู่นะครับ ฟอร์ม 10 นัดหลังสุดยิงประตูเฉลี่ยต้องบอกว่าเนเธอร์แลนด์เหนือกว่าฝรั่งเศสนะครับทำประตูได้ตั้ง 2 ลูก 5 นัดหลังสุดเช่นกัน 3 นัดหลังสุดเช่นกันนะครับแต่ว่ายิงประตูเฉลี่ย 2 ลูกเท่ากันเลยแล้วก็เสียประตูน้อยทั้งคู่นะครับ เลทเปิดมาวันนี้เนี่ยต้องบอกว่าฝรั่งเศสเองมาต่อครึ่งลูกนะราคากลาง over under 2 ลูกครึ่ง เลทรองครึ่งลูกนี่เนเธอร์แลนด์ทำเงินได้ประจำเลยนะครับ แล้ววันนี้ 4-2-3-1 ของทางฝรั่งเศส มี line up ออกมาแล้วนะครับมีแม็กแนนเป็นผู้รักษาประตูมีอุปาเมกาโนกุนเด้โกนาเต้เออร์ดองเดส ตกกลางอีก 2 คนมีราบิโอยืนคู่กับชัวเมนี่แนวรุกมีอองตวนกิสมันซึ่งมีข่าว ว่าน้อยใจ ผู้จัดการทีมนะครับไม่ให้ กัปตันทีมกับเขาได้ไปให้เอ็มบัปเบ้แทนนะครับก็อาจจะ retire ไปไม่ได้ มีโคแมนแล้วก็โอลิวิเยชิรู ส่วนตัวเจ็บวิลเลียมซาริบากับเวสลีย์โฟฟาน่ายังลงไม่ได้อันนี้เป็นข่าวก่อนนะครับแล้วเป็นนัดแรกเนี่ยเดี๋ยวต้องคอยติดตามอย่างใกล้ชิด แล้วก็อีกคู่หนึ่งเป็นเนเธอร์แลนด์นะครับ มาเยือนด้วยแผน 4-3-3 หน้าใหม่เกือบทั้งหมดเลยแต่ว่า เริ่มต้นด้วยผู้รักษาประตูอย่างคิเลเซนนะครับมีเดอริกคู่กับฟานไดมีอาเก้เบิร์กฮอส ตัวกลางอีก3คนมีเดอรูนนะครับ ไวนาดุมแล้วก็ เกอร์ทรีดาแนวรุกมีเดอร์ปายมาเรนแล้วก็ กากโป วันนี้เดมฟรายกับแฟรงกี้เดยอง ยังไม่มีชื่อนะครับ prediction ออกมาให้ฝรั่งเศสชนะ 2-1 ผมดูแล้วฝรั่งเศสเล่นในบ้านด้วยวันนี้ rate เปิดมาไม่แพง ครึ่งลูกเชียร์ฝรั่งเศสเชียร์ได้ครับ อีกคู่หนึ่งฟุตบอลยูโรนะครับ เที่ยงคืนไล่เวลากันเหมือนเดิมบัลแกเรียพบกับมอนเตเนโกร rate เสมอนะฮะคู่นี้ over under 2ลูก ในกลุ่มมีเซอร์เบียฮังการีบัลแกเรียลิทัวเนียมอนเตเนโกร ranking วันนี้มอนเตเนโกรเหนือกว่าบัลแกเรียชัดเจนนะครับ เคยเจอกันทั้งหมด 6 ครั้งส่วนใหญ่ออกเสมอ 3 นัดหลังสุดตั้งแต่ปี 2011 ในเกมยูโรนี่แหละเสมอกันสกอร์ต่ำด้วยนะครับ 1-1 0-0 แล้ววันนี้บัลแกเรียเองไม่แพ้ใครมา 6 นัดติดและไอเช่นนี้ครับช่วงหลังทำเงินได้ด้วย นะครับล่าสุดไปเยือนลักเซมเบิร์กในเกม International Friendly เสมอ 0-0 เมื่อพฤศจิกายนนะครับแล้วก็ไปชนะไซปรัส 2-0 ในเกม ติดกันก่อนหน้านั้นนั่นแหละช่วงเดือนพฤศจิกายนปลายปีที่แล้วนะครับ ส่วนมอนเตเนโกรเองอุ่นเครื่อง 2 เกมหลังสุดก็ทำได้เพียงแค่เสมอกับสโลวาเกีย 2-2 กับ แพ้สโลวีเนีย 1-0 เอเชียนี่ครับไม่ทำเงินมา 4 นัดติดแล้วแล้วบอลส่วนใหญ่เป็นบอล under ด้วยสำหรับมอนเตเนโกรชนะล่าสุดนี่คือชนะโรมาเนีย 3-0 ในเกมยูฟ่าเนชั่นลีกเลยนะครับต้องย้อนไป 4 เกมติดเลยอ่ะวันนี้ผลต่างประตูได้เสียเทียบ 10 นัดหลังสุดบัลแกเรียเหนือกว่า 5 เกมหลังสุดบัลแกเรียก็ดูดีกว่าแล้ว 3 นัดหลังสุดบัลแกเรียไม่เสียประตูเลยยิงประตูเฉลี่ย1ลูก rate เสมอวันนี้ไม่ไกลเกินเอื้อมแล้ว rate บอลต่ำวันนี้ก็ถือว่าน่าอยู่นะครับ ขออนุญาตอยู่บัลแกเรียราคาเสมอแล้วก็ขออนุญาตทดบอลต่ำไว้ประมาณสัก 2 ลูกนะครับเชียร์บัลแกเรียเชียร์ได้ครับ อีกคู่หนึ่งเช็คนะครับวันนี้จะเปิดซิโนโบสเตเดียมพบกับโปแลนด์ rate เปิดมาวันนี้เป็นราคาเสมอกับราคาปอแล้วก็ over under 2ลูกควบนะครับ ในกลุ่มมีโปแลนด์เช็คมอลโดวาหมู่เกาะแฟโรอัลเบเนีย วันนี้เช็ค ranking ต่ำกว่าโปแลนด์นะครับแล้วเจอกันมาทั้งหมด 6 ครั้งนี่ชนะ 3 ครั้งแพ้ 3 ครั้งเอเชียนกับเท่ากันเลยนะครับชนะ 3 หลุด 3 คู่นี้ เจอกันล่าสุดเมื่อปี 2018 เป็นเช็คบุกไปเฉือนโปแลนด์ 1-0 แล้วอุ่นเครื่องก่อนหน้านี้เป็นโปแลนด์ชนะเช็ค 3-1 ส่วนเกมที่ถือว่าเจอกันล่าสุดในปี 2012 แบบเป็นกิจลักษณะคือเกมยูโร โปแลนด์แพ้เช็ค 1-0 นะครับ วันนั้น rate ราคานี้แหละ rate ปอ rate เสมอ ก็ถือว่าทีมต่อทำเงินได้เข้าเป้าชัดเจนนะครับ วันนี้เช็คเองเนี่ยต้องบอกว่าเกมล่าสุดอุ่นเครื่องกับตุรกีแพ้ตุรกีมา 2-1 นะ แล้วก็เจอทีมอย่างพวก หมู่เกาะแฟโรอะไรเงี้ยทำเงินแต่ว่าถ้าเจอทีมแข็งๆหน่อยผมว่าเช็คสู้ไม่ได้นะครับ แล้วก็ไม่ ต้องบอกว่า 6 เกมหลังสุดเนี่ยชนะนัดเดียว เจอทีมแข็งๆอย่างโปรตุเกสสเปน แล้วก็พวกสวิตเซอร์แลนด์อะไรเงี้ยเช็คสู้ไม่ได้เลยนะครับ เอเชียนแคปทำเงินได้แค่ครั้งเดียวด้วยแล้วเป็นบอล over มา4นัดติดละ ทีมเยือนโปแลนด์เอง เกมบอลโลกก็ไปเล่นมานะครับเมื่อปลายปีที่แล้วเนาะเสมอเม็กซิโก 0-0 ชนะซาอุ 2-0 แล้วก็พ่ายอาร์เจนตินากับพ่ายฝรั่งเศสไปอันนี้ก็ไม่ผิดคาด เจอทีม ranking ใกล้ๆกันนี้ผมว่าโปแลนด์เก็บกินได้หมดเลยนะครับแล้วก็ออกบอลต่ำซะเยอะ วันนี้เช็ค10นัดหลังสุดผลต่างประตูได้เสียติดลบด้วย5นัดหลังสุด ติดลบทั้งคู่ยิงประตูเฉลี่ยเช็คเหนือกว่าแล้ว3นัดหลังสุด เช็คยิงประตูเฉลี่ยดูดีกว่านะครับแล้วก็โปแลนด์ก็ติดลบ2ยิงประตูเฉลี่ย1ลูก แต่ว่า rate เปิดมาวันนี้เอเชียนครับราคาให้อยู่ rate เสมอเลย นะครับผม ไม่ค่อยชอบเช็คเท่าไหร่ over under 2ลูกควบ2ลูกครึ่ง วันนี้ over under สวนทางกันนะครับ ก็ชอบเป็นโปแลนด์นะ วันนี้มาเยือนมี rate เสมอกับ rate รองปอขออนุญาตเชียร์โปแลนด์ rate รองปอเชียร์ได้ครับ คู่ถัดมาก็น่าเชียร์นะครับสวีเดนเปิดเฟรนช์อารีนาพบกับเบลเยียม rate เปิดมาวันนี้รองราคาปอกับรองครึ่งลูกนะครับถือว่า ราคาไม่แพงนะสำหรับ สวีเดนแล้วก็ over under 2ลูกควบ ในกลุ่มเนี่ยดูแล้วตัวเต็งน่าจะเป็นเบลเยียมด้วยนะครับเพราะว่ามีเอสโตเนียสวีเดนเบลเยียม ออสเตรียแล้วก็อาเซอร์ไบจัน สวีเดนอยู่ ranking 23 นะครับเบลเยียมอยู่อันดับที่ 4 แล้วเจอกัน 2 ครั้ง เป็นเบลเยียมชนะรวดเลยในปี 2014 และปี 2016 แต่ว่าเกม ปลายปีจนถึงต้นปีที่แล้วอุ่นเครื่องไป 4 ครั้งเนี่ย สวีเดน ชนะ 4 ครั้งติดเลยนะครับ แล้ว 3 นัดหลังสุดที่เล่นในบ้านเนี่ย เอาชนะแอลจีเรียเอาชนะฟินแลนด์แล้วก็เอาชนะไอซ์แลนด์มาได้เราเอเชียนกับทำเงิน 4 นัดติดเลย แต่ว่าในเกมที่เป็น Official เจอทีมอย่างพวกสโลวีเนียหรือเซอร์เบียนอร์เวย์ในเกมยูฟ่าเนชั่นลีกปีที่แล้วเนี่ย ต้องบอกว่าผลงานของสวีเดนไม่ดีเลยนะครับแพ้ซะเป็นส่วนใหญ่ แล้วเอเชียนแคปหลุดหมดเลย ส่วนเบลเยียมเองเกมบอลโลก ก็ทำผลงานไม่ดีนะครับเกม บอลโลกเนี่ยชนะแคนาดาแค่นัดเดียวแล้วก็ไปแพ้ทั้ง โมร็อกโกกับโครเอเชียทำได้แค่เสมอก็ตกรอบไปเอเชียนะครับไม่ทำเงินมาทั้งหมด 6 นัดแล้วนะครับสำหรับเบลเยียม ก็ต้องบอกว่าฟอร์มไม่ดีนะครับวันนี้เป็นเกมยูโรเนี่ยน่าจะต้องเรียกความมั่นใจ เพราะว่าในช่วงเกมยูโรต้องบอกว่าเบลเยียมทำผลงานได้ดีมาโดยตลอดนะครับ10 นัดหลังสุดสูสีเลยนะครับยิงประตูเฉลี่ยเท่ากัน5 นัดหลังสุดเป็นสวีเดนเหนือกว่าและ3 นัดหลังสุดสวีเดนกินขาดเลยนะครับ ทำได้6ประตูเสีย1ยิงประตูเฉลี่ย2ลูกส่วนเบลเยียมเองเนี่ยเกมล่าสุดที่พวกเขาเล่นคือ1 ธันวาคมก็พักไปนานเหมือนกัน ก็ยิงประตูเฉลี่ยได้ไม่ถึงลูกนะครับฟอร์มไม่ดีในช่วงบอลโลกแล้วเอเชียนะครับ เลทลองครึ่งลูกของสวีเดนทำเงินได้แค่ครั้งเดียวเอง ส่วนเบลเยียมต่อครึ่งลูกทำเงินประจำแล้ววันนี้มี line up ให้เช็คนะครับ 4-4-2 ของสวีเดนมีตัวที่น่าสนใจอยู่หลายคนเหมือนกันเริ่มต้นด้วยผู้รักษาประตูอย่างโอเซน มีเลนเดลอฟลงด้วยนะครับฟอร์เบิร์กคูรูเซฟสกี้ไอซัก โอสันแล้วก็มีอุงกัสตินสันนะครับก็ถือว่ามีทั้งไอซักคูรูเซฟสกี้ แถมยังมีผู้รักษาประตูอย่างโอเซนแล้วก็มีเซนเตอร์ประสบการณ์เยอะอย่างลินเดลอฟ ก็ที่เล่นในยุโรปนะครับวันนี้ก็ดูแล้ว แนวรุกน่าจะทำงานสำหรับ สวีเดน ส่วนทีมเยือนเบลเยียมวันนี้ชุดใหญ่นะครับ 4-3-3 มีทีโบกูตัว มีฟาสมูเนียมีเฟทองเกนคัสตัน คัสเทชนะครับมีโอนาน่าเดอบรอยลาเวียแนวรุกมีคารัสโก ทอสซาดรวมไปถึงโรเมลูกากู นะครับวันนี้ดูแล้วเนื้อตัวของเบลเยียมเหนือกว่านะครับ prediction ออกมาให้เบลเยียมเฉือน 2-1 ด้วยวันนี้ผมไม่อยากขวางเรือนะครับ ไม่อยากขวางน้ำไม่อยากขวาง ที่จะต้องไปให้บอลสวนอย่างสวีเดนนะครับเพราะว่ามีเมื่อวานนี้ก็ไปเปลี่ยนใจกันทันหันคู่อิตาลีกับอังกฤษ ก็ต้องตามไปแอดดีๆ6789นะครับ จะอัปเดตกว่าเยอะนะครับเพราะว่าเราเช็คลึกไปถึงค่าน้ำด้วย นะครับแต่ว่ายังไงวันนี้นะขออนุญาตเชียร์เบลเยียมเลยแล้วกันนะครับเลทเปิดมาต่อแค่ ครึ่งลูกเชียร์เบลเยียมเชียร์ได้ครับ อีกคู่หนึ่งถัดมานะครับเป็นออสเตรียพบกับอาเซอร์ไบจานนะครับวันนี้เอเชียนี่ครับมาต่อ ทีมเจ้าบ้านมาต่ออาเซอร์ไบจานอยู่ลูกครึ่งควบ2เลยนะครับแล้วก็วันเดอร์2ลูกครึ่งควบ3ก็ออสเตรียมี ranking ที่เหนือกว่าอาเซอร์ไบจานหลายขุมเลยนะครับ แล้วสถิติเจอกันทั้งหมด4ครั้งเนี่ยส่วนใหญ่ทำเงินด้วยนะครับ เกมล่าสุดถล่มอาเซอร์ไบจานในปี 2011 มา 4-1 ในเกมยูโรครับนี่แหละ แล้วก็เกมล่าสุดออสเตรียต้องบอกว่าเพิ่งเฉือนชนะอิตาลี มาเมื่อปลายปีที่แล้ว 2-0 ในเกมอุ่นเครื่องนะครับ แล้วก็สามารถเอาชนะอันดอร่ามาได้ 1-0 ด้วย แต่ว่าเอเชียนคัพไม่ค่อยทำงานนะครับ10นัดหลังสุดทำเงินได้แค่3ครั้ง แล้วเกมยูฟ่าเนชั่นลีกออสเตรียก็ทำผลงานไม่ดีส่วนใหญ่แพ้นะครับ ส่วนทีมเยือนอาเซอร์ไบจานในเกมล่าสุดเพิ่งจัดหนักใส่มาซิโดเนียมา 3-1 แล้วก็ไปเยือนมอลโดวาชนะมอลโดวา 2-1 นะครับ ในเกมยูฟ่าเนชั่นลีกก็มีชนะเบลารุสชนะสโลวาเกียแล้วก็ชนะคาซัคสถาน ด้วยนะครับเอเชียนกับ5เกมหลังสุดชนะรวดเลยแล้วก็ทำเงิน ได้โดยตลอดนะครับ ก็เกมแพ้มีเหมือนกันแต่ว่าดูแล้วฟอร์มกำลังดีนะครับวันนี้อาเซอร์ไบจานเองเลทรองลูกครึ่งเนี่ยแหมก็มีโอกาสทำเงินเหมือนกันนะครับ บอลส่วนใหญ่เป็นบอลโอเวอร์ด้วยคู่นี้ผมดูแล้วน่าจะ สู้กันได้ถึงแม้ว่า จะเป็นออสเตรียเหนือกว่าอาเซอร์ไบจานนะครับแต่ว่าเลทเปิดมาวันนี้ ถือว่าต่อแพงนะแล้วฟอร์ม3เกมหลังสุดอาเซอร์ไบจานดูดีกว่าด้วยผลต่างประตูได้เสียเยอะกว่า นะครับก็วันนี้ขอแล้วอยู่บอลรองนะครับรองอาเซอร์ไบจานเลทลูกครึ่งครบ2เชียร์ทีมรองอาเซอร์ไบจานเชียร์ได้ครับอีกคู่ถัดมาตี 2:45 เซอร์เบียพบกับลิทัวเนียนะครับ วันนี้ต้องบอกว่าเซอร์เบียเนี่ยต่อลิทัวเนียแพงเลย2ลูกครึ่ง over under 3ลูกควบนะครับ ในกลุ่มนี้มีทั้งเซอร์เบียฮังการีบัลแกเรียลิทัวเนียมอนเตเนโกร ดูแล้วที่จะคว้าชัยเข้ารอบไปไม่น่าจะพลาดสำหรับ บัลแกเรียกับเซอร์เบียนะครับ เซอร์เบียเองอยู่อันดับที่29 ranking ถือว่าเหนือกว่าลิทัวเนียเยอะนะครับ144แล้วเจอกันบ่อย คู่นี้เจอกันมาทั้งหมด8ครั้งมีพลาดท่าแพ้ลิทัวเนียครั้งเดียวในปี 2009 แล้วหลังจากนั้นเจอกันมาตลอดตั้งแต่ปี 2018 2019 เป็นเซอร์เบียชนะได้ทั้งหมดเลยนะครับแล้วเอเชียนกับต่อเยอะนี่แหละแต่ว่าส่วนใหญ่ทำเงินด้วย เจอกันล่าสุดถึงแม้ว่าไปเจอที่ลิทัวเนียแต่ว่าเฉือนมา1-2 ในเกมยูโรคัพปี 19 นะครับแต่ว่าเจอกันที่บ้านเซอร์เบียเองเนี่ยเซอร์เบียกดมา 4-1 2 ปีติดเลยในปี 2018 และปี 2019 เกมล่าสุดเซอร์เบียอุ่นเครื่องเมื่อ 26 มกราคมเอาชนะ สหรัฐอเมริกาด้วยนะครับด้วยสกอร์ 2-1 ก็ 10 เกมหลังสุดส่วนใหญ่ชนะแล้วเอเชียนกับทำเงินแบบยิงโอเวอร์ด้วยนะครับสำหรับ เซอร์เบียส่วนทีมเยือนลิทัวเนียเองไม่ชนะใครมา9นัดติดแล้ว ตั้งแต่มีนาคมปีที่แล้วนะครับเอเชียนกับ 10 นัดหลังสุดทำเงินแค่3ครั้งเท่านั้นเอง แล้วก็เลทรองประมาณ2ลูกควบเนี่ยส่วนใหญ่ลิทัวเนียมักจะโดนนะครับ โดนทั้งโปรตุเกสแล้วก็โดนทั้งอังกฤษ แล้ว10นัดหลังสุดผลต่างประตูได้เสียลิทัวเนีย แทบจะติดลบ 14 ยิงประตูเฉลี่ยไม่ถึง 0.5 ด้วยนะครับ 5 เกมหลังสุดยิงหนักเลยนะครับลิทัวเนียทำได้ประตูเดียวเสีย 6 3 นัดหลังสุดยิงประตูไม่ได้เลยนะครับเสียถึง 3 ประตูส่วนเซอร์เบีย ยิงประตูเฉลี่ย2ลูกคู่2.3 ประตูนะครับ คู่นี้ก็อย่าลืมกด @dd6789 ถือว่าเป็นทีเด็ด VIP นะครับก็ยังไงอย่าลืมกด @dd6789 ตามไปขอทีเด็ด วิเคราะห์บอลคู่ระหว่างเซอร์เบียกับลิทัวเนียได้ครับอีกคู่หนึ่งมอนโดวาจะพบกับหมู่เกาะแฟโรนะครับ rate เปิดมาวันนี้เนี่ย ราคาประมาณสักเสมอแล้วก็ราคาประมาณรอง ปอนะครับเป็นรองหมู่เกาะแฟโรปอแล้วก็ over under 2 ลูกนะครับ ในกลุ่มนี้มีโปแลนด์เช็กมอนโดวาหมู่เกาะแฟโรแล้วก็แอลเบเนีย ranking นี่เป็นหมู่เกาะแฟโรเหนือกว่ามอนโดวาด้วยนะครับแล้วเจอกัน2ครั้งเสมอ1ครั้ง แพ้หมู่เกาะแฟโร1ครั้ง มอนโดวาเองเนี่ยช่วงหลังๆมาก็มีชนะบ้างนะ ชนะทั้งอันดอร่ารัตเวียชนะลิกเคนสไตน์นะครับ ที่แพ้เนี่ยจะเป็นแพ้โรมาเนียกับอาเซอร์ไบจาน แล้วก็ rate เปิดมาวันนี้เนี่ยราคาเสมอราคาปอเนี่ยผมว่าที่บ้านมอนโดวามีเฮนะครับ หมู่เกาะแฟโรเองช่วงหลังๆ6นัดหลังสุดเนี่ยต้องบอกแพ้ครั้งเดียวคือแพ้เช็ค 5-0 ในเกมอุ่นเครื่อง เกมล่าสุดเจอโคโซโวเสมอ 1-1 แล้วก็บุกไปเยือนลิทัวเนียกับลักเซมเบิร์กยันเสมอออกมาได้นะครับวันนี้มาเล่นเกมเยือนดูแล้ว น่าจะเล่นเกมรับสำหรับหมู่เกาะแฟโรวันนี้5นัดหลังสุด ผลต่างประตูได้เสียเป็นมอนโดวาดูดีกว่า3นัดหลังสุดยิงประตูเฉลี่ยเท่ากันเลย1ประตูแล้วก็ติดลบ4ทั้งคู่ นะครับทำได้3เสีย7ทั้งคู่คู่นี้มีโอกาสออกบอลสูงนะ2ลูก ผมว่ามียิงกันแหละแต่ว่าอาจจะออกบอลเสมอนะครับ คู่นี้ก็ขออนุญาตอยู่ทีมมอนโดวาแล้วกันนะครับต่อเสมอแล้วก็ บอล over 2ลูกเชียร์ได้ครับ คู่สุดท้ายยิบบอลต้าพบกับกรีซนะครับเป็น rate ที่เปิดมากรีซมาต่อยิบบอลต้า ถึง2ลูกครึ่งควบ3เลยแล้วก็ over under 3ลูกควบ นะครับกรีซกับยิบบอลต้านี่ต้องบอกว่า ranking ต่างกันเยอะยิบบอลต้าอยู่อันดับ200กรีซอยู่อันดับ51แล้วเจอกัน2ครั้งในปี 2016 กับปี 2017 เป็นกรีซชนะ รวดเลยนะครับแล้วเอเชียนนี่ครับเนี่ยส่วนใหญ่ ชนะแต่ว่ายิงไม่ถึงนะครับจบ 4-1 กับจบ 4-0 เลยต่อ 3 ลูกควบ rate ต่อ 4 ลูกควบอย่างเงี้ยนะครับยิงไม่ถึงยิบอลต้าเองเกมล่าสุดเพิ่งชนะอันดอร่ามาด้วยแล้วก็ชนะลิกเคนสไตน์มาด้วยนะครับ เอเชียนะครับทำเงิน 3 นัดติดแล้วนะครับแล้วก็กรีซเองเนี่ย ทีมเยือนวันนี้ล่าสุดไปอุ่นเครื่องกับฮังการีชนะ 2-1 แล้วก็เสมอมอลตา 2-2 แต่ว่ากรีซเองต้องอย่าลืมนะครับ บอลยูโรนี่เคยสร้างเทพนิยายกรีซมาแล้ว ได้แชมป์ไปนะครับเคยได้อยู่1ครั้งนะถ้าจำไม่ผิด ปี 2008 หรือปี 2004 เนี่ยน่าจะเป็นปี 2008 นะครับ แล้วเอเชียนแคปกรีซทำเงินได้ทั้งหมด10นัดหลังสุดทำเงินไป6ครั้งเลยนะครับ ถึงแม้ว่าช่วงหลังๆจะแพ้มาวันนี้ดูแล้วกรีซน่าจะชนะ นะครับแต่ว่าจะยิงถึงไหมนั่นแหละอันนี้คือประเด็นนะครับ เพราะว่าเลทเปิดมาต่ออยู่2ลูกครึ่ง ก็ถือว่าไม่แพงนะถ้าอยู่เลทนี้นะแล้วราคาไม่วิ่งนะครับก็ต้องคอยมาอัปเดตกันอีกครั้งหนึ่ง3นัดหลังสุดผลต่างประตูได้เสียกรีซยิงประตูเฉลี่ย2ลูกด้วย แล้วเลทเปิดมาลอง2ลูกครึ่งเนี่ยต้องบอกว่ายิบรอลตาร์ส่วนใหญ่โดนนะ ก็วันนี้เลทไม่แพงนะครับเคยเจอกันมาแล้ว เลทต่อตั้ง4ลูก3ลูกควบวันนี้ drop ลงมาเหลือ2ลูกครึ่ง ถึง2ลูกครึ่งควบ3เนี่ยวันนี้ขออนุญาตเชียร์กรีซเลทต่อ2ลูกครึ่งควบ3เชียร์กรีซเชียร์ได้ครับ เดี๋ยวเรามาทวนดูบ้างนะครับว่าวันนี้ให้ทีเด็ดอะไรกันไปบ้าง ครับทีเด็ดวันศุกร์ที่ 24 มีนาคมนะครับวันนี้ต้องบอกว่ามีบอลให้ทั้งหมด8คู่เลยเป็นเกมยูโรนะครับ รอบคัดเลือกคู่แรกเป็นคู่เด่นนะครับฝรั่งเศสกับเนเธอร์แลนด์คู่นี้ผมชอบ ฝรั่งเศสเจ้าบ้านมากกว่านะครับเลทต่อเนเธอร์แลนด์ครึ่งลูก ขออนุญาตเชียร์ฝรั่งเศสนะครับ คู่ที่2บัลแกเรียพบกับมอนเตเนโกรคู่นี้ผมชอบเจ้าบ้านบัลแกเรียนะครับ ให้อยู่เลทเสมอแล้วก็คู่นี้มีโอกาสออกบอลต่ำ2ลูกนะครับก็ขออนุญาตเชียร์บัลแกเรียแล้วออกบอลต่ำ2ลูกเชียร์ได้ครับ คู่ที่3เช็คกับโปแลนด์คู่นี้ผมชอบโปแลนด์นะ เลทมาเยือนแล้วก็ รองราคาปอเนี่ยขออนุญาตเชียร์โปแลนด์ คู่ที่4น่าสนใจคู่หนึ่งสวีเดนพบกับเบลเยียมนะครับ คู่นี้ผมชอบเบลเยียมนะเลทมาเยือนต่อไม่แพงถึงแม้ฟอร์มไม่ดีแต่ว่าเชียร์เบลเยียม ราคาต่อปอเชียร์ได้ครับ คู่ที่5ออสเตรียพบกับอาเซอร์ไบจานคู่นี้ขออนุญาตเชียร์อาเซอร์ไบจานนะกันนะครับ เลทลองประมาณสักลูกครึ่งครบ2เชียร์บอลลองครับ คู่ที่6เซอร์เบียกับลิทัวเนียคู่นี้ถือเป็นทีเด็ด VIP นะครับก็ยังไงอย่าลืมกดแอดดีๆ6789ตามมาขอทีเด็ด VIP คู่เซอร์เบียกับอาเซอร์ไบจาน เป็นเซอร์เบียกับลิทัวเนียนะครับเชียร์ VIP นะครับอย่าลืมกดแอดดีๆ6789ตามมาขอ VIP กันได้นะครับ คู่ถัดมามอนโดวากับหมู่เกาะแฟโร คู่นี้ชอบทีมเจ้าบ้านนะครับมอลโดวาเลทเสมอแล้วก็ขออนุญาตอยู่บอลสูง นะครับ2ลูกก็ต้องบอกว่าเจ้าบ้านมอลโดวาน่าจะมี ทีเด็ดที่ขาด มากกว่าแล้วก็ขออนุญาตอยู่โอเวอร์ได้นะครับและคู่สุดท้ายยิบบอลต้าพบกับกรีซวันนี้กรีซมาเยือนต่อ2ลูกครึ่ง ควบ3ขออนุญาตเชียร์กรีซทีมเยือนเชียร์ได้ครับ ทั้งหมดทั้งมวลเป็นทีเด็ด VIP ประจำวันศุกร์ที่24 มีนาคมนะครับก็ยังไงฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วกด @dd6789 มีทีเด็ดให้กันทุกวันนะครับวันนี้ให้ไปทั้งหมด8คู่ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ก็กดแอดกันเข้ามานะครับทักทายพูดคุยกันเหมือนเพื่อนวันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ